รอบเช้าครับวันนี้รอบเช้า อาบน้ำทะเลเสร็จก็มาอาบน้ำจืดต่อนะครับ นี่ครับ สามเชือกเลยนะครับสามเชือก สามเชือกเลย เมื่อกี้ลงเล่นน้ำทะเลทั้งสามเชือกนะครับ ตอนนี้ก็มาอาบน้ำจืดต่อนะมาอาบน้ำจืดต่อ น้องแก้วกินน้ำอยู่น้องแก้วกินน้ำ อันนั้นแม่ยุ้ย คุณยายดารานะครับนุ่นยายดารา แม่ยุ้ยยายดารา วันนี้พากันไปลง สามเชือกเลยนะฮะ นี่ครับ <laughs> ถูให้ด้วยขัดให้ด้วยนะครับ ขัดให้ด้วยครับ ขัดให้ด้วยถูให้ด้วยนะครับ ทั้งขัดทั้งถูให้เลย สนุกครับสนุก น้องแก้วน้องแก้วได้อาบน้ำด้วยนะครับอาบน้ำทะเลด้วยนะครับ มี นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ มาจากบราซิลนะครับบราซิล อาบน้ำให้น้องนะครับนี่นะครับ <laughs> ชอบ ดูเขาขัดน้ำให้ช้างนะครับ อัดฉีดน้ำอัดฉีดช้างอัดฉีดให้น้ำให้ช้างนะ อัดฉีดนะครับ นักท่องเที่ยวมาอัดฉีดให้ นี่นะครับ ชาวบราซิลนะ เก่งมากเลยครับ ขอบคุณครับ